ศูนย์หนึ่งแปดล่าง สามศูนย์ห้าศูนย์
สาธุนี่อาจารย์หนวด
เอา
ไปแล้วอาจารย์หนวด
ไปดูตัวเลขกันด้วยครับเนี่ยเนาะ เอา
เดี๋ยวอาจารย์หนวดบ่
นี่แหละเอาไปดูจุดบังไฟต่อ
ไป โอ้ จับจุดเลยบ่นี่
จุดให้ปูตาเขา
โอ้ยบ่ธรรมดาเลยอาจารย์หนวด
มาถือให้ไหม
อ่า ให้อาจารย์หนวดนะครับ จุดฉลองให้
จุดบังไฟ
จุดบังไฟให้
ฉลองให้ตาเซ่ยายมีตาจันเด้อนี่พี่น้อง
ประเสริฐอาจารย์
โอ้ไฟขึ้นที่สี่เลยบ่นี่ หาย
อาจารย์เอาที่น้ำเนาะ เฮงๆปังๆเด้อต่อเสียอาจารย์ยายมีเลย ให้อาจารย์หนวดเข้าอีกวันนี้ อาจารย์ปังปัง
ปังปัง
โอ้โห สุดยอด
<laughs>
โอ้อาจารย์หนวด
อีกทีได้เลข บอกเลขที
เลขบ่ครับ
ครับ
นะครับ
หนึ่งสามแปด ศูนย์หนึ่งแปดล่าง สามศูนย์สองหนึ่งสามเน้นที่สามศูนย์
ห้าศูนย์ มันที่สามศูนย์
ครับข้างบนก็หนึ่งสามแปดตัวเน้น
ครับ
ดังเหมือนบังไฟแน่นอน
ดังเหมือนบังไฟ
ฟันธง
ขอให้
ฟันธง
อาจารย์หนวด เอาดังๆเลยอาจารย์หนวด
อืม
ปังปัง
นี
โอ้โห
งวด่นี้ครับปังปัง
ปัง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 
โอ้สุดยอดอาจารย์หนวด
ครับผมปังปังครับงวดนี้ครับ
นี่
หนึ่งสามแปด
อืม
เน้น
ตัวเน้นเลยหนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดเน้นเน้น
สามศูนย์ล่าง
เน้น
ตัวเดียวเน้นเน้นตัวเดียวสามศูนย์
ตัวเดียว ครับ
ห้าศูนย์ตัวรอง
ครับ
ครับผม
ตัวรอง
โอ้หาศูนย์ตัวรอง
ครับ
อ่ะขอบคุณจารย์นวดนะ
ขอบคุณอาจารย์หนวดหลาย
จุดบังไฟไว้
เรียกอาจารย์หนวดที่ให้เนาะ นี่เอาคืออะไรนี่อาจารย์หนวดนี่คือยังสี่
บ่มีหยังครับบ่มีหยังเท่านั้น
ฮะ
เอาเอาตามนั้นละ
วิ่ง
ล่างบ่
วิ่งวิ่งแปดนั่นสิบ่
วิ่งแปดตัวเดียวข้างบนข้างบน
อ๋อวิ่งแปด
หนึ่งสามแปด
แมนครับ ล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่ง
อืม ล่างให้วิ่งศูนย์
ครับตัวเน้นคือตัววงกลม
กับหนึ่ง นี่คือตัวเด่น
แมนตัวเด่นตัวเน้นเลยแหละครับเน้น
ตัวเด่นเลยสีแดงแดงนี่สามศูนย์
แมนครับตัววงกลมแมนสีแดงๆแมนกับ
หนึ่ง
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สาม
แมน
อืม
ข้างบนก็คือตัดให้เอฟซีตัดเลยเนาะ
ข้างบนก็คือจังสี่เลย
แมนครับเน้น
เน้นตรงนี้เลย
แมนครับเน้นในตัววงกลมไว้นั่นแหละหนึ่งสามแปดนั่นแหละตัวเดียวตัวนั้นก็
อ๋อครับครับครับ
ศูนย์หนึ่งแปดก็เป็นตัวรองๆไว้ซื้อเพราะแล้วมันกันเลขตัวเดียวกันคือหนึ่งกับแปดมันอยู่นำกันแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแค่หลักร้อยศูนย์กับหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
อ๋อ
แมนครับเลขมันก็ชอบมันก็หนึ่งสามแปด
อืม
หนึ่งแปดมันก็อยู่อยู่กับสามแปดตัวเดียวกันนั่นแหละหนึ่งแปดก็แล้วตัดเล่นก็เป็นมีแค่สามแปด
ครับ
หนึ่งแปดสามหนึ่ง
ตามนั้นนะครับตามนั้นตามอาจารย์หนวดบอกมา
ครับ
เน้น
งวดนี้ก็คือมัก
อาจารย์หนวด
สาม
สายเขียวโอ้
สายเขียว
สายเขียว
โห สุดยอดสุดยอด
สายเขียว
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 มีเน้นสายเขียวเลยเด้อ
สายเขียวนะครับสายเขียวอาจารย์
อ่ะ
ครับ
หนวดสายเขียว
ถ้ามางวันนี้มีเฮ
ครับ
ยังไงก็ปังครับงวดนี้ครับ
มีเฮ
ครับ
กระโดดน้ำพร้อม
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
อาจารย์ป้อมไหม
ครับ
งวดนี้
ครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อาจารย์หนวดสิถ้าออกสามตัวสิกระโดดน้ำบ่นี่
ฮะ
สิกระโดดน้ำคืออาจารย์ป้อมบ่
โดดว่า
โดดเลย
โดดเลย
ครับโดดแท้ครับออกสาม
โดดแท้ๆ
อ่าโดดแท้โดด
ตัวนี่
ถ้าออกสามตัวนี่โดด
แท้
แม่นครับสิเตรียมผามาไว้เลยแหละโดดน้ำ
แท้ๆ
งวดนี้จะ
ถ้าออกสามตัวตรงๆงวดนี้
ครับ
โดดน้ำแน่
รับรองโดดน้ำแน่
ครับ สายเขียว
เอา
ต้องเน้นตัวสีแดงๆใช่ไหม
นำ อ่าเน้นที่เส้นแดงๆงวดก่อนก็สองแปดแดงๆ
เน้นโต้สีแดงๆ ครับ
เอ
อืมฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
กดมองสีแดงๆเออครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ คนยังก่อนนั่น
เอาเอา
คนสุรินทร์ทีวี
เอา
แล้วก็ครับ
น่ะเออเออเออ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์
เออ
ครับผม
ที่สำคัญที่
อ่ะถูก
ที่สำคัญ
สำคัญ อย่าลืมคนสุรินทร์ทีวีเด้อ
อย่าลืม Khon Surin TV เก้าเก้าครับ อย่าลืมนะครับ
ครับ
เอออย่าลืม
ถ้ามางวดนี้กระโดดน้ำจริง
กระโดดถ้าออกสามตัวตรงๆยังไงก็กระโดด
กระโดดเอาละเอาละเอาละเอา
กระโดดกระโดดอ่าโอเคโอเคโอเค
ถ้าออกสามตัวตรงๆนี้นะครับ
อาจารย์หนวดขอบคุณอาจารย์หนวดมากครับ
นี่ตัวไหนตัวไหนตัวนี้บ่
ครับหนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดนะครับ
โอ
เน้นเน้นหนึ่งสาม
้
ครับเน้นหนึ่งสามแปด
แปดหนึ่งสามแปดเอา
ครับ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 อาจารย์หนวด
นะขอให้มานะครับเด้อ
ครับกระแดงไงก็กระโดดน้ำถ้าออกสามตัวตรงๆ
อาจารย์หนวดมาแรง อ่าอาจารย์หนวดมาแรงอาจารย์หนวดมาแรงอ่ะขอบคุณหลายคร
เอา
ครับผมครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ